ตัวตาสัวปุยอะไรอ่ะ
ถามอองได้ถามอองได้เมื่อกี้ เฝ้าไอทั้งวัน
เฝ้าอันทั้งไว้
เฮ้ย เราทำแบบนี้เราได้อะไรวะ
ทำอะไรอะ
ดักดักไง
ฆาตกรอึดอัดนะอย่างเงี้ยพูดตรง
ใครอะ
อ๋อเกาะกลุ่มนะ แล้วกูตายยังหรือว่าอันนี้ก็พูดในท้องไปหรือว่า
ไปแล้วอีกสองคนเขาไปไหน
เออว่ะ เดี๋ยวใครที่หายไปนะ
ไอ้
กับพี่แมน
ไอกับแมน
ไปเราเดิน
ชัวร์ เราเดินหาเลยไหมไอ้มั่มอ้ำมายัง
เราเดินเกาะ
ยัง
ไปดิ
ๆอ้วนนี่คือใคร
ไปดิ
อย่าอ้ำหมังอ้วมนี่คืออ้ำส่วนกากานี่คืออ้ำเล็กอ้ำเป็นเพื่อนอ้ำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก็กลุ่มไหม กูว่าไอตายแล้ว รู้สึกได้
เอามา เฮ้ เย้
อยู่ในท้องใคร
<laughs> ต้องมา
แล้วทำไมไอ้เหี้ยนั้นตาย เกาะกลุ่ม เกาะกลุ่มมันเป็น
เกาะกลุ่มกาะกลุ่มตัวนี้ เกาะกลุ่มตัวนี้เป็นจริง
เกาะกลุ่มนึกว่าจะไม่มีใครตายมันมีคนตายได้ไง
อยู่ข้างหน้ากับพี่กิตปะ เขาตายได้ไง
ไอ้เหี้ยมาร์ทก็คือเป็นกระทุ้งเหรอ
ไอ้กูมองไม่ทันไอ้สัส
ไม่ค่ะ
เกาะ